สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หมอหลองหมอลำ เอฟ ซี สุขูสุคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับสาวกุกเขมราฐค่ะมื้อนี้สาวกุกจะมาอัปเดตข่าวข่าวของหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องอ่าจากที่เมื่อคืนเมื่อคืนก่อนวันที่เก้าที่สิบค่ะพี่น้อง หมอลำแพรวพราวแสงทองกะได้เปิดให้ชมฟรีนะคะให้ชมไลฟ์สดฟรีสองวันแล้วนะวันที่เก้าวันที่สิบเมื่อคืนนี้ค่ะเพิ่นกะได้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดนัดโรงโคกีบหมูเจริญพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะนำทีมโดย หัวหน้าผู้นำทีมงานสาวสวยสุดแกร่งแพรวพราวแสงทองเพิ่นว่าค่ะนี่ค่ะ เนี่ยแม่แพรวก็ได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ชมฟรีนะคะสองวันแล้วนะสองวันติดแล้วนะช่วงนี้แม่แพรวใจดีแห้งค่ะพี่น้องแล้วล่าสุดก็ได้โพสต์อ่า ในการไลฟ์สดในวันที่สิบสองมีนานี่ค่ะส่วนสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มปิดรอบที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกทางทีมงานจะไลฟ์สดให้ชมในวันที่สิบสองมีนาคมหกเจ็ดนี้ค่ะโดยทีมงานมืออาชีพ ดี เอส บี Live นะคะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเข้าไปเลยนะคะติดต่อเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้แม่แพรก็จะอัปเดตลงเพจแพรวพราว พี พี Music Official ช่วงนี้ก็จะอัปเดตบ่อยๆแล้วก็ปล่อยแคปชั่น ปล่อยแคปชั่นเบาๆนะคะ มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียนค่ะสู้ๆครับเพิ่นว่าค่ะพี่น้องอ่ะจากที่เราเห็นเนาะข่าวตอนนี้ก็คือ เรื่องแม่แพรวเรื่องดราม่าของแม่แพรวนั่นแหละที่เป็นประเด็นหลักประเด็นใหญ่แล้วทีนี้สื่อค่ะพี่น้อง สื่อใหญ่ระดับประเทศ นำไปตีข่าวทำข่าว ว่าแม่แพรวได้ออกมาพูดกับสื่อครั้งแรกเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกลากับสามีค่ะพี่น้องหลังเลิกลากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะอ่าขออนุญาต โหนกระแสเพจโหนกระแสนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ลงเรื่อง ของแม่แพรวสำหรับ เนี่ยสำหรับข่าวตั้งแต่แม่แพรวเลิกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็เห็นทั้งสองคนก็ต่างทำงานต่างทำหน้าที่ของตัวเองแม่แพรวก็บริหารวงหมอลำแพรวพราวแสงทองจากที่ก่อนหน้านั้นเป็นแสงทองฟินแลนด์เนาะแล้วล่าสุดก็ได้เปลี่ยนป้ายไปแล้วเป็นแพรวพราวแสงทองค่ะเต็มระบบแล้วทางฝ่ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นกะไปบริหารค่ายเพิ่นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะพาลูกๆทัวร์อินโกอินเตอร์ทัวร์ทวีปยุโรปปาดทางนั้นกับปังเนี่ยพี่น้องทางแม่แพรวกับปังค่ะทั้งงานหลายงานหลายทั้งสองทางเลย เอฟ ซี เอฟ ซี แบบว่าโอ้โหใจปลื้มใจชื่นเลยค่ะเพราะว่าทั้งสองคนนี้ก็คือมีพลังบวกมีพลังบวกมี เอฟ ซี สนับสนุนเยอะแยะมากมายค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวสาวกุกจะมาเปิด โพสต์ของเพจโหนกระแส ว่าพี่แพรวพราวได้เปิดใจครั้งแรกกับสื่อเรื่องสามีเก่าเรื่องการเลิกลาหลังเลิกลากับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะขออนุญาตด้วยค่ะ ออกมาเปิดใจกับสื่อครั้งแรกแพรวพราวแสงทองหลังเลิกรากับสามีบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อ่า เพ้อคนเม้นตำหนิรุนแรงควรมีสติ อ่าแพรวพราวได้ออกมาพูดกับสื่อครั้งแรกหลังเลิกรากับสามีโดยยอมรับว่ามีคอมเมนต์ตำหนิรุนแรงยอมรับดราม่าส่งผลกระทบ ทุกอย่าง ชีวิตคนรอบข้างองค์กรการทำงานเจ้าภาพ แรกๆเจ้าภาพลังเลใจมี ยกเลิกไปงานเดียวแต่ว่าเป็นปีหกแปดงานเดียวสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วทีนี้เราก็คิดว่ามันน่าจะมีสอง สาม สี่ที่จะยกเลิกมาเรื่อยๆแต่ก็ไม่มีมันก็การันตีจากการทำงานคุณภาพของเรา เวลาไปแสดง เอฟ ซี ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าออกหน้าเวทีมันต้องมีคนชี้หน้าด่า คนชี้หน้าด่าฉันแน่เลยหรือว่าโยนของขึ้นมาเราก็คิดว่ามันเป็นไปได้หมด เราก็เลยคิดว่ามันเป็นไปได้หมดเนาะ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นยุคของโซเชียลค่อนข้างรุนแรงค่ะ บางคนอ่ะเขาไม่รู้เรื่องของคนสองคนมันเป็นมายังไงอ่าไม่รู้ไม่มีใครรู้แต่ในเมื่อสังคมได้ยินข่าวออกมาแบบนั้นเขาก็ตีความหมายว่าเขาก็ตีความหมายไปว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรเราคิดอะไรเราไม่มี เราไม่มีใครจะดีสมบูรณ์แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถ้าคนที่เขาไม่ชอบต่อให้เราอธิบายยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอ่า ก็ไม่ต้องไปอธิบายทำให้ชีวิตตัวเองทำชีวิตตัวเองให้มันดีก็แล้วกันแค่นั้นแหละบางคนเม้นด่าเราสารพัดแต่ตัวเองก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน สำหรับคนที่ชอบเม้นด่าแรงๆนะคะ เราก็อยากให้มีสตินิดนึง ถ้าคนที่เขาสติแตก อาจจะ ฆ่าตัวตายได้เขาอาจ จะรับไม่ได้เหมือนที่เราเจอมันหนัก เขาอาจจะทิ้งทุกอย่างไปโดดน้ำตายไปเลยก็ได้แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเรายังมีครอบครัวมีลูกคนที่คอย คนที่ต้องคอยดูแลแล้วก็มีทีมงานอีกมาเจอทีมงานวันแรกทุกคนอยากเข้ามากอดให้กำลังใจคนที่อยู่กับเราจะรู้ว่าเราเป็นยังไง เราสู้มาแค่ไหน เราทำงานทุกวันไม่ได้ไปไหนคนใกล้ตัวจะรู้เราไม่ได้ทำอะไรที่มันขนาดนั้น อืม แฮชแท็กแพรวพราวแฮชแท็กการเม้นรุนแรงมันทำให้ มันทำให้ส่งผลกระทบต่อทุกคนค่ะ การเม้นนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะในการเม้น แล้วแม่แพรวก็เจอเจอคนโพสต์วิดีโอด่าเลยค่ะพี่น้อง ด่าแล้วก็เว้าว่าหูดีเรื่องของแม่แพรวเนาะ แล้วคนคนนั้นก็โดนแล้วค่ะ โดนหมายศาลหมายศาลเรียกไป คุยกันที่ศาล อืม ต้องไปตกลงไปเคลียร์อะไรก็ก็ยังไม่รู้นะ เพราะว่าแม่แพรวก็ยังไม่อัปเดตเนาะ แต่ว่าคนคนนั้นก็เจอแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ การคอมเมนต์อีหยังนั่นก็คือว่า ต้องดูด้วยว่ามันสมควรที่จะเม้นหรือว่าคุณจะรู้เรื่องเขาจริงหรือเปล่า คุณพูดมาเนี่ยก็คือคุณแบบ เหมือนคุณไม่เคยผิดอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่น้อง นั่นแหละค่ะเฮาก็ฝากเตือนแน่ว่าเวลาเม้นนั่นก็คือให้ระวังให้ระวังปากแน่ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นสองคนก็แยกย้ายกันไปทำงาน แล้วก็ต่างคนก็ต่างปังอ่างานก็เข้าเยอะๆ ทั้งงานทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งแบบว่าสินค้าอ่าสินค้าอ่าสปอนเซอร์อย่างเงี้ยก็เข้าเยอะค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะพี่น้องกะเตือนสติเนาะก็ฝากเตือนสติสำหรับคอมเมนต์ที่ตำหนิรุนแรงอ่าถ้าหยุดได้ก็ควรหยุดถึงอ่าพวกที่คอมเมนต์ไปแล้วเนาะก็คือเปลี่ยนได้ค่ะพี่น้อง เปลี่ยนได้เปลี่ยนมาคิดบวกได้ให้โฟกัสที่งานเพิ่นให้โฟกัสที่ผลงานเป็นหลักดีกว่าค่ะพี่น้องอย่าไปโฟกัสที่โตเพิ่นหรือว่าอ่าเรื่องส่วนโตของเพิ่นจังซี่แหมค่ะพี่น้องเข้าใจอยู่ว่าเพิ่นเป็นคนในสังคม แต่ว่าเราก็ให้เกียรติเขาหน่อย ให้เกียรติความเป็นคนเหมือนกันค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะการให้เกียรติที่ดี คือให้เกียรติการเป็นคนเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกัน เกิดมาทุกคนก็ต้องมีวันเกิดก็ต้องมีวันดับค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ฮักกันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาเป็นว่านี่แหละสาวกุกกะก็มาฝากนี่แหละค่ะก็มาฝากแค่นี้แหละค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่แพรวพราวแสงทองแล้วก็ลูกๆวงแพรวพราวแสงทองเนาะขอให้มีงานเยอะๆขอให้เจ้าภาพแห่จ้างงานล้นเลยค่ะพี่น้องอ่าเชื่อว่าแม่แพรวน่ะเก่งอยู่แล้วแล้วก็ศักยภาพแม่แพรวน่ะผลงานแม่แพรวนี่ดีอยู่แล้วอืมแม่แพรวนี่เป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วค่ะพี่น้องอ่ะเป็นว่าสาวกูกับฝากไว้แค่นี้ละค่ะแล้วก็อ่าฝากให้กำลังใจเนาะ เอฟ ซี ให้กำลังใจแม่แพรวต่อไปให้ให้แม่แพรวสู้ๆสู้ๆเพื่อทุกคนองค์กรแล้วก็ตัวแม่แพรวเองค่ะโอเคมื้อนี้สาวกุ๊กกลับไปละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวกุ๊กเขมราฐด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ